สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ก็วันนี้ค่ะ เห็นเจ้านี่ไหม <laughs> อ่า ตัวนี้นะคะ คือเมย์ก่อนอื่นต้องบอกว่าเมย์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แพ้ยุงมากๆนะคะ แล้วก็โดนยุงกัดนิดหน่อยนี่แบบลุกลามมาก ไม่ว่าจะเป็นขาลาย แล้วก็น้ำเหลืองไม่ดีด้วย ซึ่งจะเป็นคนที่เกลียดยุงมากเลยนะ ก็เราไปเจอเครื่องนี้มา เครื่องนี้มีชื่อเครื่องว่า เดี๋ยวเราจะให้ดู สปาร์ตา ชื่อโหดไปนะ <laughs> แต่ว่ามันมันเลิศ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นเครื่องไล่ยุงชีวภาพนะคะ ก็คือเป็นสมุนไพร ก็บอกได้เลยว่าใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะคะ หรือว่าที่ไหนเป็นในเรื่องของงานบริการนะคะ ที่จะต้องมีคนเยอะๆนะคะ แล้วก็มีอยู่ในที่ที่มียุงเยอะๆน่ะ ตัวนี้เมย์แนะนำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานสังสรรค์ร้านอาหาร หรือว่าอยู่ในในงานอะไรก็ตามนะ ตัวนี้มันสามารถไล่ยุงได้ดีมาก แล้วก็เป็นเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นชีวภาพอะเป็นสมุนไพรปลอดภัยนะคะ หรือว่าบ้านไหนมีลูกเด็กเล็กแดงนะคะ ไปใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องมาใช้พวก ยาฉีดยุง ซึ่งวิธีใช้ง่ายมากๆ มันจะมีสองส่วนแบบนี้นะคะ เราดึงตัวนี้ออกมา แล้วก็คว่ำด้านล่างลง ซึ่งตัวนี้ค่ะ เราจะมีตัวนี้ หมุนออกมาค่ะ เราจะมาพร้อมกับน้ำยาสมุนไพรไล่ยุงแบบนี้นะคะ วิธีใช้ค่ะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็เปิดตัวนี้ค่ะ ออกมาเนาะ ตึง แล้วก็หยดไปประมาณสิบหยดค่ะ หยดไปสิบหยดนะ แล้วก็ใส่น้ำค่ะ น้ำสะอาดนะ เอาน้ำสะอาดอะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปประมาณสามลิตร แต่ว่าอันนี้เมย์จะใส่ให้แบบดูคร่าวๆก่อน ดูวิธีใช้ คร่าวๆง่ายๆ อ่ะเดี๋ยวไม่ใส่นี่เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงต่างๆนะคะ ซึ่งคือเมย์ปลื้มอ่ะ คือปลื้มสุดจริงๆ เราผสมตัวน้ำยากับน้ำลงไปในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการคว่ำลงแบบนี้ ให้อยู่ใน ระนาบนี่จะต้องตรงกันนะคะ แล้วก็วิธีใช้ง่ายมาก ง่ายมากจริงๆ ไม่ต้องมานั่งจุดไฟ ไม่ต้องมาจุดยากันยุงอะไรอย่างนี้นะคะ วิธีใช้คือด้านหลังเนี่ยเราจะมีปุ่มเปิดสวิตช์นะคะ เราก็เสียบปลั๊กเลย แล้วก็เปิดสวิตช์ พอเปิดปุ๊บ นี่มีไอออกมาแล้วนะคะ ซึ่งตัวด้านหน้าเนี่ยเขาจะมี ไฟโชว์อยู่ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ ก็สามารถปรับระดับได้ นี่ เราจะมีไออย่างนี้ออกมาเป็นโอโซนนะคะ ก็คือไม่เป็นอันตรายเลย แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นที่แบบรุนแรงนะคะ อย่างเมย์เนี่ยปลื้ม ปลื้มมากนะคะ ประดุจเจ้าหญิงหิมะ <laughs> ไม่ใช่นะ ก็คือบ้านไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของยุงวุ่นวายนะคะ หรือว่ามีเด็กน้องๆเด็กๆเล็กๆนะคะ ที่ต้อง ต้องระมัดระวังในเรื่องของไข้เลือดออกด้วยนะคะ เพราะว่าแน่นอนไข้เลือดออกน่ากลัวมากเลยนะ ก็ไปหาซื้อใช้กันดูนะคะ แค่นี้เอง นี่ดมได้เลยไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งรายละเอียดไว้ก็สามารถหาหาซื้อใช้ได้ดีกว่า เพราะว่าเมย์ลองแล้วเลิศเลิศจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวน้ำยาเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะ ก็ ฝากเอาไว้นะคะสำหรับใครที่บอกว่าแพ้ยุงมีปัญหาเกี่ยวกับยุง หรือว่าไม่อยากให้มียุงมากวนใจ หรือว่าสำหรับใครที่มีธุรกิจจะต้องเอ่อหลีกเลี่ยงจากการจากจากยุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยก็เมย์แนะนำเลยนะคะสำหรับเครื่องสปาร์ต้าค่ะ เครื่องไล่ยุงชีวภาพนั่นเอง ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันนะคะ